สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ เรื่องผักอีกแล้ว การปลูกผักด้วยยอดนะคะ แต่ว่า ผักที่ว่าผักอีกแล้วก็คือผัก ผักแพวค่ะ ซ้ำซากอยู่นั่นแหละ แต่ว่าทุกครั้งที่พาชำก็จะเป็นการเด็ดก้าน แล้วก็เอาไปแช่น้ำให้ออกรากแล้วมาปลูก อันนี้วิธีนี้ยิ่งง่ายเข้าไปอีกนะคะ ง่ายอีกระดับหนึ่ง แล้วก็ใช้ปริมาณผักเนี่ยไม่ได้เยอะไม่ได้เอาจากทั้งก้านนะคะ ใช้ยอดอย่างเดียวค่ะ วันนี้เป็นการปลูกผักแพวด้วยยอด นะคะ แล้วก็ต้องใช้วัสดุปลูกตัวนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ถึงจะออกรากดีด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ในนี้นะคะ ป้ากิ๊กยังไม่ได้เปิดให้ดู ก็ทำไว้ลักษณะนี้แล้วเอาไว้ในร่ม ข้างหน้าบ้านนี่แหละค่ะ ไม่มีแสงแดด จะเปิดให้ดูค่ะ หลายอย่างแต่ว่าวันนี้จะพูดเรื่องผักแพวเพราะว่าเห็นผลดีกว่าอย่างอื่น แต่อย่างอื่นก็ไม่ใช่ว่าไม่ติดนะคะ ติดแต่ว่าจะช้าหน่อย พร้อมกันเลยป้ากิ๊กเขียนไว้วันที่ ยี่สิบแปด ตอนเย็นมาตัดชำเนี่ย ยี่สิบเก้า สามสิบ วันนี้วันที่สาม ห้าวันกับวันนี้ค่ะ วันนี้เพิ่งจะที่จริงมันผ่านมาแค่สี่วันนะคะ วันนี้โผล่เช้ามาก็เพิ่งจะเป็นวันที่ห้าตอนเช้า เดี๋ยวจะให้ดูว่าติดยังไง อันนี้ก็อยู่ด้วยกัน แต่ว่าจะช้าค่ะพวกนี้ จะช้ากว่านะคะ ที่ดำๆนี่ก็คือวัสดุที่ป้ากิ๊กเอามามาชำ อันนี้เป็นโหระพา อันนี้เป็นสะระแหน่ ดึงดูแล้วรากยังไม่ออกค่ะ ยังไม่มีราก ห้าวันเหมือนกัน ก็วันนี้เพิ่งจะโผล่เป็นวันที่ห้าตอนเช้านะคะ เราจะมาดูกันค่ะ ว่าได้ผลยังไง วันนี้จะแนะเอานี้อย่างเดียวก่อนนะคะอันนี้ก็ปลูกได้ทำอย่างนี้ได้แต่ว่า อาจจะจำนวนวันที่เขาจะงอกรากออกมาก็จะนานกว่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้เห็นผลแล้ว เดี๋ยวจะดึงให้ดูนะคะ ดูรากค่ะ ขาวโพลนเต็มไปหมดเลย อันนี้ยอดนะคะ ยอดทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ย เพราะฉะนั้นใครจะปลูกผักแพวก็ไม่ต้องตัดทั้งก้านแล้วไปซื้อมาจากตลาดแล้วก็ตัดยอดอย่างเดียวนะคะ มาชำ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะสอนวิธีชำให้ แล้วก็จะมาแยกปลูกนะคะ วิธีชำก็คือ หากระถางมาใบหนึ่ง แล้วข้างล่างเนี่ยอุดด้วยกระดาษนะคะ ไม่ให้ วัสดุชำของเราเนี่ยไหลหนีไป ตัวที่จะเป็นพระเอกในการชำก็คือ ตัวนี้ค่ะ แกลบเผาแกลบดำนะคะ ต้องร่อน เอาเศษอะไรต่างๆออกให้หมดนะคะ เอาให้ละเอียดยิบเลย หาตะแกรงมาร่อน ตะกร้าขนมจีนก็ได้นะคะ ใส่เข้าไป ทีนี้วิธีใส่เราจะต้องอัดให้แน่นค่ะ ไม่ให้มีอากาศเข้าไปข้างในนะคะ ไม่งั้นเวลาชำก็จะติดรากยาก แล้วก็ทำให้ยอดเน่าตายค่ะ อัดลงไปอย่างนี้เลยนะคะ อัดลงไปให้แน่นเลย อ่ะแค่นี้ อัดให้แน่นอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าแกลบดำใครแห้งเกินไปก็เอาน้ำพรมก่อนก็ได้ค่ะ อันนี้ชื้นแล้วเปียกแล้วของป้ากิ๊ก พรมน้ำไว้แล้วนะคะ เนี่ยเราก็จะได้แกลบดำที่แน่นอย่างนี้ค่ะ ต้องให้แน่นอย่างนี้นะคะ แล้วจะติดรากได้ดีมาก เสร็จแล้ว ก็เสียบค่ะ เสียบเป็นรูๆ อย่างนี้นะคะ นี่เราก็ตัดยอดนะคะ แค่นี้พอค่ะ แล้วก็ตัดใบออก ให้มีก้านที่จะเสียบลงไป กลบเบาๆไว้เดี๋ยวรดน้ำเขาก็จะแน่นเองนะคะ เนี่ยก็เสียบไว้เป็นระยะ อยากชำเท่าไหร่ก็ใส่ไปเลยค่ะ กระถางนี้จำได้ไหมคะ ที่ป้ากิ๊กชำในน้ำชำในน้ำแล้วก็ เอาดินกลบพอรากก็ออกยาวๆแล้วก็เอาดินกลบไปเห็นไหมคะอยู่ได้จนป่านนี้ค่ะ ถ้าใครอยู่คอนโดอยู่ห้องพักระเบียงเล็กๆเอาอย่างนี้นะคะสบายสบายอย่างนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะพาปลูก นี่สำหรับคนที่ปลูกกินน้อยๆมีพื้นที่น้อยๆนะคะ ไม่ต้องไปปลูกมากมาย อย่างละนิดอย่างละหน่อยชีฝรั่งกระถางหนึ่ง เนี่ยสะระแหน่กระถางหนึ่ง ผักแพวกระถางหนึ่งโอ้สบายเลยค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยไปซื้อมาแค่กำหนึ่งก็ปลูกได้แล้วกินได้เป็น ไปตลอดนั่นแหละ เราก็ขยายเอาขยายพันธุ์เอานะคะ กะว่าเออกินไปรากมันข้างล่างมันจะโทรมละ ก็ตัดยอดมาทำอย่างนี้แหละ เสร็จแล้วนะคะ เราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ เอาให้ชุ่มเลยนะคะ เดี๋ยวให้น้ำลงซึมลงไปให้หมดค่ะ เพราะเราอัดไว้จนแน่น ก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะคะพอน้ำซึมลงไปจนหมด ไหลออกไปปล่อยทิ้งไว้สักห้านาทีสิบนาทีก็ได้ค่ะ พอออกไปหมดแล้วเราก็เอามาใส่ในนี้นะคะ เอามาใส่ในนี้อันนี้อาจจะ น้ำยังไม่พอแห้งแล้วค่ะ ถ้าใครจะปลูกเติมได้อีกนะคะเติมจนน้ำไหลออกมาจากข้างนอกปล่อยไว้สักห้านาทีสิบนาทีค่ะให้ชุ่มไปเลยแล้วก็เอาใส่ในนี้ มัด นี่ค่ะ ไม่ต้องรดน้ำอีกนะคะ ปล่อยไว้อย่างนี้เลยค่ะ สักสี่วันห้าวันก็มาเปิดอย่างป้ากิ๊กอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปรดน้ำง่ายมากเลยค่ะ ปล่อยไว้อย่างนี้เลย อ่ะทีนี้มาดูตัวนี้กัน เดี๋ยวจะปลูกต่อเลยนะคะ เพราะว่าในนี้ก็ไม่มีธาตุอาหาร แกลบดำทำให้รากของผักของเราเนี่ยแตกออกมาง่ายๆ เพราะว่าเขามีความชุ่มชื้นที่ดีมาก เก็บความชื้นได้ดี แต่ว่าไม่เหมาะกับการปลูกนะคะ เราก็จะต้องมาเอาออก พอติดรากแล้วก็เอาออกค่ะ เห็นไหมคะ รากผัก แล้วก็มาย้ายปลูกนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราจะมาปลูกกัน เดี๋ยวป้ากิ๊กจะเอาออกให้หมดแล้วก็ย้ายปลูกเลย ดินที่จะปลูกนะคะ ไม่ต้องผสมอะไรค่ะ เอาดินถุงก็ได้ ตักเอาหลังบ้านข้างบ้านก็ได้นะคะ แต่ว่าร่อนให้ละเอียดหน่อยนะ เอาเศษดินเศษหินเศษกรวดออก แล้วก็มาอัดให้แน่นเหมือนกันค่ะ อัดให้แน่นอย่างนี้นะคะ รดน้ำให้ชื้นๆไว้ แล้วก็มาปลูกเลยค่ะ แล้วก็แหย่เข้าไป เอาตะเกียบหมุนหมุนหมุน ใส่เข้าไปแค่นี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วปลูกอย่างเงี้ย ติดได้ดีด้วยค่ะ เพราะว่าเขามีรากหาอาหารแล้วเนาะ แต่ว่ายังไงก็เอาไว้ในร่ม ไม่ต้องปลูกกลางแดดก็ได้นะคะ ปลูกในที่ร่มรำไรตลอดเขาชอบค่ะ เขาไม่ชอบแดด ชอบที่ร่มรำไร แล้วก็ชอบชื้นๆ รดน้ำให้ถึงๆ เช้าเย็นเช้าเย็นเราก็จะมีผักไผ่ไว้กินนะคะ แล้วก็งามตลอดด้วย ชื้นๆ น้ำขังน้ำแฉะนิดๆก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ตายค่ะ ก็อย่างที่ป้ากิ๊กปลูกในน้ำอย่างนี้แหละ ก็เอาน้ำเติมไว้ตลอด ชอบความเย็นชอบน้ำ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ให้เอาตัวนี้เติมค่ะ เอาแกลบดำของเราเนี่ยเติมลงไปนะคะ โรยลงไประหว่างต้นของเขา ให้ไปเก็บความชื้น อย่างที่เขาเคยอยู่ บางทีดินบางเจ้าอาจจะหลวมๆ เราก็เติมตัวนี้แหละ ตอนนี้ยังไม่ต้องให้ปุ๋ยนะคะ ไว้ให้เขาโตเขางาม ตั้งตัวได้ดีๆ แล้วค่อยเติมปุ๋ยคอก ใส่ขี้วัว ใส่น้ำหมักขี้วัว น้ำหมักชีวภาพก็ได้ค่ะ รดน้ำ แค่นี้นะคะ ทีนี้ก็ไม่ต้องใส่ถุงแล้วนะ ตั้งไว้ในร่ม รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นก็จะได้ผักแพวไว้อีกกระถางใหญ่ๆนะคะ อันนี้อาจจะไปได้เร็วกว่านี้ อันนี้กระถางเล็กไปหน่อยดินน้อยไปหน่อย ต้องปลูกกระถางใหญ่ๆอย่างนี้ อันนี้อาจจะไปเปลี่ยนกระถางอีกทีนึง เดี๋ยวป้ากิ๊กจะอัปเดตให้ดูผักบุ้งนะคะที่ชำ อ่า นี่ค่ะ ผักบุ้งที่ป้ากิ๊กชำไว้ งามไหมคะ อันนี้ปลูกได้แค่สามวันนะ ปลูกก็หมายความว่าเอาจากตรงนี้มาใส่กระถางไว้สามวัน ตัดกินได้แล้วค่ะ เนี่ย อย่างนี้นะคะ เห็นไหม ตัดออกมาจากแปลงแล้วก็มาใส่ไว้ อันนี้ก็ชำได้แค่สามวันรากก็ยาวประมาณเนี้ย สามวันจริงๆค่ะ แล้วก็มาปลูกลงในกระถางได้อีกสามวัน ตัวนี้ก็สามารถจะตัดกินได้แล้วนะคะ ตัดแล้วก็ให้เขาแตกออกมา ก็ก็จะเป็นพุ่มแตกออกมาเป็นสองสามแขนงนะคะ ก็จะได้ผักบุ้งกินไปตลอดเห็นไหม ปลูกผักมันง่ายนิดเดียวค่ะ ถ้ารู้จักวิธีปลูก เดี๋ยวป้ากิ๊กจะบอกว่าเมล็ดพันธุ์นะคะ พยายามรวบรวมไว้ช่วงโควิดเนี่ย เราไม่ต้องออกไปหาซื้อผักในตลาดกิน มีอะไรก็ปลูกไปเลยค่ะ อย่างเงี้ย กินได้ทั้งปีค่ะ ป้ากิ๊กซื้อมาถุงละยี่สิบบาท เพราะว่ากวางตุ้ง กวางตุ้งต้นเราไม่สามารถที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์ได้ เพราะว่าเราตัดต้นกินเนาะ เราก็ต้องซื้อเมล็ดมาไว้อย่างเงี้ย กินได้ทั้งปีค่ะ ปลูกผักเป็นอะไรที่อัศจรรย์ใจ ช่วงโควิดดีมากๆนะคะ พยายามรวบรวมเมล็ดพันธุ์ปลูกไป แล้วก็วิธีชำนี้ก็เหมาะที่สุดนะคะ ในการปลูก สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับคนที่ชอบปลูกผัก หรือว่าหัดปลูกผัก ปลูกใหม่ ปลูกไม่เป็นก็หัดชำไปก่อนกันแล้วกัน แล้วก็จะสนุกกับการปลูกผักนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้กันแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ